การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน
สมาชิกในกลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง นายชยานนท์ แก้วพรหม สอง นางสาวพิยดา นาคำ สาม นางสาวพรนิภา คำเพราะ สี่ นางสาวดาวเรือง ศิริโชติ ห้า นางสาวนันทิยา สายสมบัติ และ หก นางสาวกัลยาวี ปัทุมมา
เสนออาจารย์ ดอกเตอร์อุษณี แสงสุข การจัดการเรียนรู้แบบใช้โครงงานเป็นฐาน หมายถึง การจัดการเรียนรู้ที่มีครูเป็นผู้กระตุ้น เพื่อนำความสนใจที่เกิดจากตัวนักเรียนมาใช้ ในการทำกิจกรรมค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวนักเรียนเอง นำไปสู่การเพิ่มความรู้ที่ได้จากการลงมือปฏิบัติ การฟัง และการสังเกตจากผู้เชี่ยวชาญ โดยนักเรียนมีการเรียนรู้ผ่านกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม ที่จะนำสู่การสรุปความรู้ใหม่ มีการเขียนกระบวนการจัดทำโครงงานและได้ผล การจัดกิจกรรมเป็นผลงานแบบรูปธรรม องค์ประกอบของการเรียนรู้แบบโครงงาน การเรียนรู้แบบโครงงานเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มีผู้สนใจมากในปัจจุบัน เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ทำตามระดับทักษะที่ตนเองมีอยู่ตามความสนใจของตนเองหรือของสมาชิกกลุ่ม โดยมีองค์ประกอบของการเรียนรู้แบบโครงงานดังนี้ หนึ่ง นักเรียนกำหนดการเรียนรู้ของตนเอง สอง เชื่อมโยงกับชีวิตจริง สิ่งแวดล้อมจริง สาม มีฐานจากการวิจัย หรือองค์ความรู้ที่เคยมี สี่ ใช้แหล่งข้อมูลหลายแหล่ง ห้า ฝังตรึงด้วยความรู้และทักษะบางอย่าง หก ใช้เวลามากพอในการสร้างผลงาน เจ็ด มีผลผลิต หลักการและแนวคิด การจัดการเรียนรู้แบบใช้โครงงานเป็นฐาน เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เนื่องจากผู้เรียนลงมือปฏิบัติเพื่อฝึกทักษะต่างๆ ด้วยตนเองทุกขั้นตอน โดยมีครูเป็นผู้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ การเรียนรู้แบบโครงงานนั้น เป็นการเน้นการจัดการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ชีวิตขณะที่เรียน เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับหลักพัฒนาการคิดของบลูมทั้ง หก ขั้น หลักการและแนวคิด หลักพัฒนาการคิดของบลูมทั้ง หก ขั้น ได้แก่ การคิดสร้างสรรค์ การประเมินค่า การวิเคราะห์ การประยุกต์ใช้ ความเข้าใจ และความรู้ความจำ นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับงานวิจัยของอัครเดช เรื่องตัวบ่งชี้ทักษะของนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งหมายถึงพฤติกรรมการแสดงออกของนักเรียนในองค์ประกอบหลักดังนี้ ทักษะของนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ ทักษะชีวิตและอาชีพ ทักษะสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี ทักษะการสื่อสาร ทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ทักษะการเรียนรู้ ทักษะการร่วมมือ การจัดกิจกรรมตามความสนใจของผู้เรียน ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ ตามโมเดลจักรวาลแห่งการเรียนรู้ หนึ่ง ขั้นตอนการทำให้สมาชิกของทีมงาน รวมทั้งครูด้วย มีความชัดเจนร่วมกันว่า คำถาม ปัญหา ประเด็น ความท้าทายของโครงการคืออะไร สอง การวางแผนการทำงานในโครงการ กำหนดทางทักษะการทำงานในสภาพกดดัน ทักษะการบันทึกผลงาน ทักษะในการวิเคราะห์ผล และแลกเปลี่ยนข้อวิเคราะห์กับเพื่อนร่วมทีม สาม การลงมือทำมักจะพบปัญหาที่ไม่คาดคิดเสมอ สี่ การที่ทีมนักเรียนจะทบทวนการเรียนรู้ จะต้องเน้นทบทวนว่างานหรือกิจกรรม หรือพฤติกรรมแต่ละขั้นตอนได้ให้บทเรียนอะไรบ้าง ห้า การนำเสนอโครงการต่อชั้นเรียน การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นอย่างเข้มข้น แล้วเอานำมาเสนอในรูปแบบที่เร้าใจ บทบาทครูในฐานะผู้กระตุ้น ดุษฎี โยเหลาและคณะ ได้กล่าวถึง บทบาทสำคัญของครูในขณะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ต้องแสดงบทบาทเป็นผู้กระตุ้นการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนดังนี้ หนึ่ง กระตุ้นการเรียนรู้ คำถามที่ใช้ในการกระตุ้นการเรียนรู้นั้น เป็นคำถามเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการคิดด้วย สอง เป็นผู้สังเกต ครูจะต้องคอยสังเกตว่านักเรียนแต่ละคนมีพฤติกรรมอย่างไร สาม ให้นักเรียนเรียนรู้ตั้งคำถาม รู้จักถามเพื่อค้นคว้าข้อมูล รู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและตนเอง สี่ ให้คำแนะนำ เมื่อนักเรียนเกิดข้อสงสัย ครูจะต้องเป็นผู้คอยแนะนำชี้แจงให้ข้อมูลต่างๆ ห้า ให้นักเรียนคิดหาคำตอบด้วยตนเอง และหาคำตอบในสิ่งที่สงสัยด้วยตนเอง หก เปิดโอกาสให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานอย่างอิสระตามความคิดและความสามารถของนักเรียนเอง การประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง แนวทางการประเมิน ยึดรูปแบบการประเมินจากส่วนกลาง ใช้เกณฑ์การประเมินแบบรูบิกสเกล วัดและประเมินผลตามเนื้อหา และกิจกรรมการเรียนรู้ สังเกตและบันทึกพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ให้ครูท่านอื่นมีส่วนร่วมประเมินผลงาน ให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน พิจารณาการประเมิน ด้านผลการเรียนรู้ จะทดสอบความรู้หลังกิจกรรม พฤติกรรมของนักเรียนหลังการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น เพื่อนในห้องให้การยอมรับ ทักษะของครูที่ช่วยให้การจัดการเรียนรู้ประสบความสำเร็จ หนึ่ง เข้าใจกระบวนการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สอง เร้าความสนใจของนักเรียน สาม การวางเป้าหมาย สี่ ฝึกการแก้ปัญหาและคิดอย่างมีวิจารณญาณ ห้า การอภิปรายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หก กำกับติดตามให้คำปรึกษา เจ็ด ใช้ข้อมูลที่หลากหลาย แปด การตั้งคำถาม เก้า การให้ข้อมูลย้อนกลับ สรุป ข้อดี ช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหา ส่งเสริมให้เกิดการทำงานร่วมกันเป็นทีม ส่งเสริมความรับผิดชอบและความเป็นผู้นำ สร้างการเรียนรู้เชิงลึกมากกว่าการท่องจำ ข้อควรระวัง ต้องใช้เวลาเตรียมการค่อนข้างมาก ครูต้องมีทักษะการออกแบบโครงงาน ต้องมีการประเมินที่ครอบคลุมทั้งกระบวนการและผลงาน
ข้อมูลแหล่งอ้างอิงนะคะ จบการนำเสนอ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ